ยาเผือเป็นภาษาเยอแปลว่ายาพ่อหรือผีมเหตว์เป็นพิธีกรรมที่เคารพยำเกรงของชนเผ่าเยอและลาวแถบลุ่มน้ำมูลและน้ำเสียวในอำเภอราศีสลไยศิลาลาบึงบูนจังหวัดศรีสะเกดและอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดสุรินพิธีแสงยาเผื่อหรือลงยาพ่อเป็นพิธีกรรมบวงสวงบอกกล่าวภูมิบ้าน หรือมเหศักด์หลักเมืองผีปู่ตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีหน้าที่เป็นผู้ดูแลปกปักรักษาภูมิสถานบ้านเมืองซึ่งจะจัดขึ้นปีละสองครั้งคือวันพุธแรกของเดือนห้าก่อนฤดูทำนาและวันพุธแรกหลังวันออกพรรษาก่อนฤดูเก็บเกี่ยวและในกรณีพิเศษคือก่อนจะนำเรือยาวลงน้ำเพื่อแข่งขันประจำปีจะมีการนิมนต์แม่ย่านางและยาพ่อองค์อื่น มารับเครื่องบวงสวงและสร้างความอบอุ่นขวัญกำลังใจแก่ฝีพายเรืออีกด้วยสังหรือสนัยเป็นดนตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพิธีกรรมญาพอ่อเพราะชาวเยอเชื่อว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างเทพกับมนุษย์หากเป่าสไนครั้งใดในพิธีอย่างใดอย่างหนึ่งเทพเทวดาก็จะมาอภิบาลประทานพรให้เกิดความสวัสดีมีชัย พิธีแสงยาเผือจึงขาดสนัยไม่ได้ยาพ่อเป็นพิธีบำบัดโรคอีกอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อผู้ป่วยที่ผ่านการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วแต่ยังไม่หายหรือหายแล้วแต่ยังมีอาการทางจิตคือวิตกกังวลกระสับกระส่ายเลื่อนลอยอยู่หรือเรียกว่าขวัญไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจึงได้พึ่งพาพิธีแซงยาเพือโดยมีครูบายาพ่อ จและคณะคนเทียมยาพ่อเป็นผู้ประกอบพิธีเมื่อผู้ป่วยได้รับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันไม่หายก็จะไปดูดวงกับหมอดูที่น่าเชื่อถือเมื่อทราบว่าองค์ยาพ่อจะมาอยู่ด้วยจึงได้ตระเตรียมขันดอกไม้เครื่องเส้นต่างๆไปหารูบายยาพ่อผู้เป็นใหญ่ของยาพ่อองค์อื่นๆที่เคารพนับถือของชาวบ้าน เอุกจจะบัเม sure> ื่อไทยถามกันแล้วจำจะเป็นผู้นิมนต์องค์ยาพ่อมาประทับร่างครูบาและเล่าอาการป่วยให้ยาพ่อฟังและตกลงหาข้อแก้ไขต่อไปจำและครูบารวมทั้งนางเทียมคนอื่นๆตระเตรียมเครื่องคายสักการะ อันประกอบไปด้วยขันหขัน8เงินหมากนิมนต์หมากพลูเหล้าน้ำหวานเพื่อที่ญาพ่อจะได้ประกอบพิธีขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีและเรียกญาพ่อที่จะมาประทับคนป่วยมาเพื่อถามชื่อและทดสอบเสี่ยงทายความแน่ชัดว่าใช่ญาพ่อจริงตามที่พูดไว้หรือไม่ เมื่อเสียงวงดนตรีสนายดังขึ้นครูบาและยาพ่อคนอื่นๆก็ได้นำปลายดาบเสียบกับข้าวเหนียวแล้วไล่ล้ำเพื่อขจัดสิ่งไม่ดีให้มากับคำข้าวแล้วทิ้งลงกระทงหน้าวัวแล้วนำกระทงไปปล่อยที่นอกบ้านของครูบาเมื่อขวดและส่งทงเสร็จเสมือนว่าร่างผู้ป่วยบริสุทธิ์แล้วก็จะนิมนต์ยาพ่อองค์ใหม่ มาประทับร่างคนป่วยโดยเริ่มจากจำยกขันดอกไม้ให้ผู้ป่วยแล้วขอขมาพ่อแม่จากนั้นก็กราบผู้บายาพ่อจึงนิมนต์ยาพ่อมาประทับร่างของตนเมื่อยาพ่อประทับร่างคนป่วยอาการซึมเศร้าก็เริ่มหายไปจากนั้นครูบาก็เริ่มทดสอบยาพ่อองค์ใหม่โดยการถามชื่อชื่อเมืองพ่อแม่และเสียงทายขัน เมื่อผ่านการทดสอบยาพ่อทุกองค์ก็ร่วมฟ้อนรำร่วมกันอย่างสนุกสนานประหน่งว่าฉลองรับขวัญยาพ่อองค์ม เมื่อได้รับการยอมรับจากคณะยาพ่อทุกองค์แล้วก็จะมอบคายครอบครูเพื่อเป็นสิทธิเป็นอันเสร็จพิธีแทงยาเพื่อ